บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
วันเข้าจากโครงการ
อังคารที่จะถึงเนี่ยเหรอ
อังคารที่สามเนี่ยค่ะ
โครงการอ่า
เข้าจากโครงการชะลอสินเชื่อ
แล้วก็ครอบคลุม
โครงการสินเชื่อชะลอการขายแล้วก็สินเชื่อรวบรวมข้าว
ความชื้น
ที่ของเกษตรนะคะที่เข้า ผ่านเรียบร้อย ก็เหลือไร่ละพันวันอังคารเขาบอกต้องรอความเห็นเวียนความเห็นหน่วยงานแล้วเขาบอกเขาอยู่ในนบคหมดเลย
อ๋อ
เขาบอกไม่ได้ต้องเป็นทางการอีกที
อ๋อไร่ละพันเข้าวัน
ค่ะ
เข้าวันอังคาร
อังคารนี้
อังคารหน้า
อังคารหน้า
อังคารที่
อังคารที่สามเนี่ยค่ะอังคารที่สาม
คาดว่าหวังว่า
อืมครับ
ที่จะถึง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรชาวนาเคาะแจกเงินวันไหนธกสโอนตรงเข้าบัญชีเมื่อไหร่เหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนได้รับเงินก่อนแล้วในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาททำไมยังไม่เข้าที่ประชุมครม.สรุปแล้วเลื่อนจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้เงินทันหรือไม่โอนตรงเข้าบัญชีธนาคารธกสปลายเดือนธันวาคมนี้วันนี้นันมีข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารข้อแผนการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับเงินวันไหนไปพร้อมๆกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะที่รอคอยติดตามการแจกเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกินสิบไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อครัวเรือนเมื่อวานที่ผ่านมาเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาใจจดใจจ่อการประชุมครม.ที่ครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะปรากฏว่านายกรัฐมนตรีออกมาแถลงนะคะไม่มีในเรื่องของเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเข้าที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่เลยล่าสุดนะคะก็มีข่าวด่วนจากท่านศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ค่ะแจ้งเลื่อนเงินชาวนาออกไปค่ะคุณผู้ชมคาดจะนำเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะล่าสุดศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทในโครงการช่วยเหลือสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและจะต้องมีการใช้งบประมาณอยู่ที่ สามจุดแปด หมื่นล้านบาทและในส่วนของกรอบวงเงินมีการยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วก็นำวงเงินจากโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแจ้งชัดถึงประเด็นการนำเข้าไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่ทันในส่วนของการประชุมครม.สัญจรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแต่ยืนยันว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาซึ่งเร็วสุดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาสบายใจได้ออกมายืนยันแบบนี้เงินชาวนามาแน่นอนอาจจะได้ช้านะคะหรือหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมต้องดึงเวลาออกไปนานขนาดนั้นในเมื่อทะเบียนเกษตรกรชาวนาก็มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในเรื่องนี้ค่ะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการของทางรัฐบาลอยู่แล้วในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในส่วนของวันที่สามธันวาคมนี้เราก็ต้องมาลุ้นเกาะติดกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเลื่อนออกไปหรือไม่นะคะสำหรับการประชุมครม.เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะนำเข้าได้หรือไม่และในส่วนของการประชุมครม.หากมีการอนุมัติแล้วก็จะต้องมีการประชุมบอร์ดธกส.เตรียมแผนการจ่ายเงินเคาะแผนการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามนั้นจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมแล้วก็เกาะติดในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจนกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีนั่นเองค่ะอย่าลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันรวมไปถึงนะคะช่องทางที่จะมีการโอนเงินเข้าก็คือทางธนาคารธกส.เช็คสิทธิ์ได้ผ่าน บี เอ ซี Connect บี เอ ซี Mobile หรือผ่านทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ ซี ดอท คอม ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ